แม่เนี่ยทำผมแค่นั่งดูการ์ตูนอยู่ที่บ้านกำลังเล่นเกมกับญาติแม่นี่ก็โผล่มาแล้วก็ฉันไม่ยอมติดคุกแทนเธอหรือว่าใครหรอกนะเกิดมายังไม่เคยจะทำผิดกฎหมายอะไรสักอย่างยังไม่ได้เปิดซิงด้วยซ้ำโอเคผมแอบโหลดเพลงจากเน็ตมาแค่1,000-2,000
เกรน ไอ้ทุเรศ
เพลงใครๆก็โหลดใครมั่งไม่โหลดสบายได้เลย
เกรนหุบปาก
เธอได้ละหุบปากไม่ต้องมาพูดเลยเป็นคนร้ายอย่ามาชวนคุย เมาน้ำตาล
คือเขาไม่ผิดหรอกนะคะ
เห็นไหมผมกลับบ้านแล้วครับไม่กลับครับค้างคืนก็ได้
นี่ ฟังก่อนนะคะ โอเคมีคนแฮ็กเข้าไปในกลาโหมดาวน์โหลดไฟล์ออกไปเป็นไฟล์เกี่ยวกับคนที่ชื่อวิทวิกกี้แล้วก็หน่วยงานของรัฐที่ชื่อSector Seven ขอฉันคุยกับรัฐมนตรีกลาโหมก่อนที่เราจะเปิดศึกกับศัตรูผิดตัว
สิ่งที่ตกลงมาจากฟ้า
ความคืบหน้าล่าสุด
มาหยุดอยู่ตรงนี้ครับ
เขาว่าไง
ว่าไง
เขาได้ข่าวไหม
แจ็ครู้แล้ว
เขาว่าเป็นอะไร
เขาว่าทหารคงทดลองอะไรสักอย่าง
เพอเจอร์น่ะ
ใช่เครื่องบินมากกว่า
ทางการยังไม่ออกแถลงการณ์ใดๆแต่อย่างที่เห็นค่ะว่า
เหตุระเบิดที่ดาวน์ทาวน์
โทร
เกิดไฟ
ใช่
หาแซม
ลุกไหม้ไป
ทำไม
น่าจะกลับใน 15
ทั่ว และที่ทุกคนพูด
อีก 15
นาที
ตรงกันก็คือได้ยินเสียงระเบิดแบบ
นาทีค่อยโทร
อีก 15 นาที
โซนิกบูม
ไม่แบบ
ลูกก็มาสายพ่อก็กักบริเวณ
ซ้ำๆติดต่อกัน อาจมีอุกกาบาต
ถ้ามันมาทัน
ลูก
หรืออะไรบางอย่างตกลงมา
กักไม่ได้ใช่ไหม
กูรออยู่นี่นะ อยู่เฝ้าพวกเขาเอาไว้นะ
โอเค
เฝ้าไว้เลยเข้าใจนะ
โอเค เข้าใจนะเข้าใจ
แค่5 นาที
ทางเดินมีไม่เดิน
ไม่นะพ่อเดี๋ยว
นี่
อ๋อใช่ทางเดินโทษทีผมลืมไปเดี๋ยวเกลี่ยให้เดี๋ยวนี้เลยโอเคมะ
นี่พ่อค่ารถให้แกครึ่งหนึ่งประกันแกออกจากคุกล่าสุดทำงานบ้านแทนแก
ใช่ อ๋อทำงานบ้าน
ใช่ชีวิตผาสุกมาก
ชีวิตแบบชีวิตที่ดีก็ผาสุกอย่างนี้แหละครับ
อือฮึ
ผาสุกอ๋อใช่ถังขยะขอโทษนะครับผมจะเอาขยะไปเทเดี๋ยวนี้เลย
ไม่ต้องแกลำบากเปล่าๆพ่อเทเองพ่อเทเอง
ไม่ผมไม่ลำบากเลยพ่อ ทำผมเฮิร์ตนะครับ
แน่ใจนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จริงๆเดี๋ยวผมทำเองผมจะเอาขยะไปเทเอาเตาย่างไปขัดจะเอาให้ ทั้งบ้านสะอาดหมดจดไปเลยทำเลยคืนนี้
ทำเลยงั้นเหรอ
ทำเลยคือ รักพ่อจัง รักพ่อจังเลย
นี่
ยิ่งตอนนี้ยิ่งรักฮะ
แม่เขาใช้กักบริเวณแกสาย3
เพราะ
นาที
เหรอ
ใช่
โอ้ขอบคุณพ่อมากนะครับที่ปราณีพ่อนี่แบบ
อ๋อ
ฟ้ามาโปรดนะ
ตามเคยใช่ไหมล่ะ
รักพ่อจังสวัสดีนะครับสุดหล่อ ทำอะไรอะทำอะไรอะลงสนามนะลงสนามระวัง ขอละขอละขอละ ไม่เดี๋ยวอย่าโอ้หมดกัน
โทษทีฉันผิดเอง
โอ้ตายละนี่บอกให้รออยู่เฉยๆ5 นาทีแค่เนี้ยไม่เข้าใจได้ไงเฉยๆนะโถ่ย บอกให้เฝ้าไงบอกแล้วนะ
โอเคเหมือนกับว่าพวกเขากำลังรีบอะ
แย่แล้วสิ อย่า แมวโมโจโมโจอย่าไปยุ่งกับคุณสิ
เปียกหมดเลย
ใจเย็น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 เดี๋ยวเดี๋ยวนี่โมโจนี่โมโจสัตว์เลี้ยงนะสัตว์เลี้ยงไม่มีอะไร ไม่เอาเก็บปืนไปเก็บปืนไปนะ
มีหนูเข้ามาในบ้านเธอนายจัดการกำจัดเลยไหม
ไม่ใช่หนูนี่ชิวาว่าชิวาว่าผมเองชาวโลกกับชิวาว่าเพื่อนกันนะเข้าใจ
แต่มันปล่อยน้ำมันหล่อลื่นออกมาเลอะเท้าเราไปหมด
ใจเย็นนะมันเฉี่ยวรถนายเหรอแย่โมโจแย่โมโจ
แย่โมโจ
โทษทีมันชอบตีตราจองเนี่ย
สนิมเครอะแน่เลย
เอาละ โอ้โอ้ โอเคโอเค คุณนายแอบไปก่อน
ให้ไวแล้วกัน ออโตบอทสอดแนม
คงไม่เป็นไรลูกอยู่ในครัว คงหาน้ำแข็งประคบอยู่พ่อเบิร์ดกะโหลกสั่งสอนไปหน่อย
อย่ามาฟอร์มเลย
จริงๆนะแม่
ห้ามเที่ยวยังไม่ห้าม
เกือบแล้วเกือบแล้ว
อยู่ไหนไม่มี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  เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวสิ เอ้า อะไรเนี่ย
เวลามีน้อย
เขาอยากได้แว่นมาก
ๆโธ่ทำไรอะ
ช่วยหาไง
โอเค
เร็วหน่อยนะ
โอเค มาไม่อยู่แล้วล่ะ
หมายความว่าไง
แว่นตาอยู่ในกล่องกล่องอยู่ในเป้แต่ว่าเป้อยู่ไหนก็ไม่รู้อะ
โมโหกันใหญ่แน่จะเอาไงกันดี
เอางี้คุณช่วยหาตรงนี้ให้ทั่วดีกว่านะหาฟากนี้ให้ทั่วให้ทุกซอกทุกมุมเลยเดี๋ยวผมหาฟากนี้เองนะ จะไม่ได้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 เรื่องของส่วนตัวนะโทษที
ก็เธอบอกให้หาให้ทั่ว
รู้นะแต่ยกเว้นในกล่องสมบัติผมอย่างเดียว
ทีหลังบอกให้มันเจาะจงหน่อยไม่อยากมีเรื่องในห้องเธอหรอกนะแค่นี้ก็เครียดพอแล้ว
อะไรอีกเนี่ยอะไรอีกเนี่ย อ๋อ ไม่ ไม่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 นี่นะแอบเหรอ นี่สนามหลังบ้านนะไม่ใช่ลานจอด10 ล้อ โถ่ไอ้โถ่
โอเค เห็นครับ UFO ตกตรงนี้แต่หายไปแล้ว มอเตอร์ไซค์ผมก็โดนทับแบนใครจะชดใช้ล่ะเนี่ย
แซ่บแซ่บแซ่บ
โอ้ยไม่ไหวแล้วนะ หาไม่เจอ เฮ้ยโอ้ไม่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 ดอกไม้แม่โอเคฟังนะฟังให้ดีถ้าพ่อแม่ผมเห็นคุณเข้าก็ต้องเป็นเรื่องแน่เลยแม่ของขึ้นง่ายด้วยโอเค
เราต้องการแว่นตาอันนั้น
รู้ว่าจะเอาแว่นตาแต่มันไม่ได้อยู่ตรงนี้ไม่ได้อยู่ตรงนี้
หาต่อกันแล้วกัน
นี่ช่วยเงียบก่อนสัก5 นาที10 นาทีโอเคขอละขอร้องละเห็นไหมเสียงดังอีกแล้วมันทำให้ไม่มีสมาธิถ้าจะให้หาช่วยรบกวนช่วยดูแลให้เลยช่วยดูแลให้เลย
ออโตบอทถอยก่อน
เอาละขอ5 นาทีนะ โอเค
ถอย หลบไปเป็นอะไรเงียบๆเป็นไหมเขาบอกให้เราเงียบ
แผ่นดินไหวหนีแล้วหนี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 แผ่นดินไหวจูดี้ จูดี้ รีบหลบใต้โต๊ะเร็วสิ หาที่กำบังเร็ว
อะไรพ่อจะเร็วปานนั้นน่ะ
โอ้จักจี้ดี นายน่าลองมั่งนะโอ้น่าสนุก
แซม
แซมมี่
นั่นอะไร
แม่ไม่รู้
แซม
พี่ลึกจัง แซม
และเฉิดฉายไฟมาเร็วเร็วเข้า
เวนเป็นเรื่องใหญ่แล้วส่องไฟทำไมดับไปเลยรีบดับไฟไปเลยไปบอกให้เขาดับ
แซมอยู่หรือเปล่า ล็อกประตูทำไมแกก็รู้กฎบ้านนี้ห้ามมีการล็อกประตู
พ่อเขาจะเริ่มนับแล้วนะถ้าลูกไม่เปิดประตูอะโถ่เอ้ย
สี่
พ่อนับแล้วนะแซมเปิดประตูนะลูกโถ่เอ้ยพ่อนับแล้วนะ
อะไรฮะ เอาไม้มาทำไม
แกพูดกับใครอ่ะ
กับพ่อไง
ทำไมเหงื่อซกมอมแมมอย่างนี้อะฮะ
เด็กก็อย่างเงี้ยวัยรุ่นนะครับ
ได้ยินเสียงคนเสียงดังพ่อกับแม่คิดว่าไม่
อย่าคิดอะไรก็ช่างเมื่อกี้แสง
ลูก
แสงอะไรไหนไม่เห็นมีแสงอะไรเลยแสงไฟในมือพ่อไง
มันมี
แสงพ่อนั่นแหละมันอาจจะสะท้อนนี่อยู่ๆพ่อจะมาเข้าห้องผมอย่างนี้ไม่ได้ต้องเคาะก่อนต้องคุยกันก่อน
เคาะแล้ว
ผมวัยรุ่นแล้ว
ตั้ง5 นาทีได้มั้ง
ไม่มีเลยมาตวาดอีกโอเคนี่นะนี่เจ้ากี้เจ้าการทำลายชีวิตวัยรุ่นผมอะโอเค
ให้ตายเถอะนะ ดูลูกโวยวายจังเลยนะหรือว่าลูก ช่วยตัวเองอยู่
จูดี้
ช่วยตัวเองเหรอเปล่าแม่
แม่ไม่ว่าอะไรหรอกนะ
ผมไม่ได้ช่วยตัวเอง
ไม่ใช่เรื่องที่แม่จะพูดนะมันเป็นเรื่องระหว่างพ่อลูก
คือแบบว่าแม่อาจจะใช้คำตรงไปหน่อยหนึ่งถ้าลูกอึดอัดก็อาจจะใช้คำว่า ช่วงอภิรมย์ของแซมหรือช่วงเวลาส่วนตัวลับเฉพาะกับตัวเอง
พอเถอะ
แม่จะเข้า
แม่ขอโทษนะคืนนี้มันแปลกๆต้องหาอะไรดื่มหน่อย
ไม่มีอะไรครับ
พ่อกับแม่เห็นแสงนะ
โอ้พ่อแม่
แสงอะไรไม่รู้แต่เห็นแน่
โอ้
ไหวอีกแล้ว ไหวอีกแล้วแผ่นดินไหวอีกแล้วหาที่กระบังแล้ว aftershock aftershock เฮ้ยเกลียดจริงๆเดี๋ยวเดียว
เร็วแอบ
เดี๋ยวก็หยุดแล้ว
แอบเหรอไหนล่ะตรงไหนไหน ตรงนี้ไหม
เป็นไหม
โอ้เวรเลย
พื้นเลอะไปหมดเลยแซม
โอ้โถเอ้ย
ตายแล้ว
ดูสนามสิพังเละหมดเลย โอ้โห อ่ะ ดูดิโทรแจ้งหน่อยสิเหมือนหม้อแปลงบ้านเราจะระเบิดอ่ะเสาไฟล้มระเนระนาดไปหมดเลยโอ้เอ้ยสนามไม่เหลือแล้วและ หมด เรียบเลยทั้งสนาม
เป็นเล่น
พ่อแม่หมอนี่น่ารำคาญจริงใช่เก็บซะเลยดีมากไอรอนไฮรู้อยู่ว่าเราไม่ทำร้ายมนุษย์นายคิดอะไรแค่บอกไว้ว่าทำได้นะไว้เผื่อเลือก
เราได้ยินเสียงลูกคุยกันลูกคุยกับใคร
แม่ก็ผมบอกแล้วว่า
สวัสดีค่ะหนูมิเคล่า เป็นเพื่อนของแซมค่ะ
โอ้ เฮ้ยหน้าตาสวยจังเลย
โอ้มีหน้า
น่ารักจังเลยเนาะ
เขาได้ยินนะแม่
ว้าว
ขอบคุณค่ะ
โอ้ตายแล้วเมื่อกี้ก็ได้ยินเรื่องที่เราคุยกันในครอบครัวสิจ๊ะเนี่ย
แม่เห็นเป้หลังผมไหมครับเป้หลังของผมเนี่ย
อยู่ในครัวเนี่ย
ฮะอยู่นี่ไง โอเค โอเค
แม่เธอน่ารักดี
เย้ ไปชวนพ่อกับแม่คุยก่อน เดี๋ยวผมจะเอาแว่นนี่ออกไปให้เขาโอเค